สวัสดีครับ ผมนาย TechHangout ข้างหลังผมคือ MASERATI GRECALE SUV น้องใหม่ภายในล้ำขึ้นกับราคาค่าตัว หกจุดสี่เก้า ล้านบาท MASERATI GRECALE เองนั้นต้องบอกเลยว่าเป็นการเปิดตลาดใหม่ของทาง Maserati ที่จะเกาะกลุ่มวัยรุ่นมากขึ้น หรือว่าคนที่อยากเน้นรถที่เล็กกว่า Levante ทำให้คันนี้ออกมาตอบโจทย์วัยรุ่นหรือว่ากลุ่มเริ่มต้นได้ดีมาก กับราคาเริ่มต้นในรุ่น จี ที อยู่ที่ หกจุดสี่เก้า ล้านบาท แต่รุ่นนี้ตัวแรง Trofeo อยู่ที่ เก้าจุดสี่เก้า ล้านบาทนะครับซึ่งตัวนี้คู่แข่งตรงๆของมันก็ต้องบอกเลยว่าก็คือ Porsche Macan นั่นเอง ซึ่งเป็นขนาดเล็กเริ่มต้นที่คนอาจจะจับต้องได้ง่ายมากขึ้น และก็มีความทันสมัยทั้งภายนอกและก็ภายใน รวมถึงชื่อ Grecale เองนั้นต้องบอกว่าเป็นชื่อที่มาจากลมนะครับผม เพราะว่า Maserati เองเขาจะใช้ชื่อจากลมเนี่ยในหลายๆรุ่นเลย และรุ่นนี้ก็คือชื่อลมของ Mediterranean ตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะครับ มาเป็นชื่อ Grecale ถือว่าชื่อค่อนข้างเท่พอสมควรเลยส่วนในเรื่องของการออกแบบต้องบอกเลยว่าเป็นออกแบบที่ยุคใหม่ทั้งหมด ทั้งภายนอกภายในคือ ดี เอ็น เอ ใหม่จริงๆ เราอยากให้ดูกันเลยว่าคันนี้จะมีอะไรดีน่าสนใจกันบ้าง ต้องบอกก่อนเลยครับว่าขนาดตัวรถคันนี้มันยาวถึง สี่จุดแปด เมตรนะ แล้วก็กว้าง หนึ่งจุดเก้า ถือว่าเป็นรถที่ขนาดใหญ่พอสมควรนะ แต่เห็นในรูปอาจจะดูเล็ก ดีไซน์การออกแบบ ดี เอ็น เอ ของ Maserati อิตาลีมาเต็มนะครับผม คือเราจะเห็นการออกแบบของ Maserati ในแบบนี้ตั้งแต่รุ่นคลาสสิกเลยตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นจนถึงรุ่นปัจจุบันหรือแม้แต่ เอ็ม ซี ทเวนตี้ ซึ่งไฟหน้ากระจังหน้าต่ำแบบนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย หรือแม้แต่ Levante นะครับผมหรือว่า Ghibli เนี่ยไฟหน้าอาจจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกับกระจังหน้า แต่อันเนี้ยเป็นการยกขึ้นมานะครับซึ่งจะคล้ายๆกับรุ่นคลาสสิกของเขานั่นเอง ก็ถือว่าเป็น ดี เอ็น เอ ยุคใหม่ของทาง Maserati แล้ว รวมถึงโลโก้ Maserati เองนะครับก็มีการใช้งานเป็นสีฟ้ากับน้ำเงินนะครับสวยมากนะคล้ายกับตัว เอ็ม ซี ทเวนตี้ รวมถึงกระจังหน้านะครับนี่พระเอกของเขาคือตรีศูลขนาดใหญ่นะครับสัญลักษณ์โลโก้ของ Maserati ซึ่งมีเรดาร์ใช้งานในตัวเลยนะครับนี่เรียบๆแล้วก็นี่ครับติ่งของข้างหน้าเขายังคงเป็นเอกลักษณ์ของ Maserati ทุกคันต้องมีตรงนี้ทั้งหน้าและหลังนะเนี่ยส่วนกระจังหน้าถือว่าดูดีมากนะครับตัว Trofeo เองจะเป็นชุดแต่งที่ดุดันสปอร์ตเท่เน้นสีดำมากกว่ารุ่นปกติหรือว่ารุ่น จี ที ทำให้ตรงนี้ดูเท่มากแล้วก็ช่องดักลมทั้งหมดเป็นช่องตริงแล้วก็ใหญ่มากนะครับกระจังหน้าบอกเลยว่าดูดีมากรวมถึงข้างล่างก็เป็นชิ้นส่วนคาร์บอนเซ็นเซอร์รอบคันอะไรใส่มาให้ครบ แล้วก็ไฟหน้านะครับเราจะไม่ค่อยเห็นทรงนี้เท่าไหร่นะแต่มันจะมีกลิ่นอายของ เอ็ม ซี ทเวนตี้ เยอะมากแล้วก็มาดัดแปลงให้มีความเป็นทันสมัยแล้วก็ดูวัยรุ่นขึ้นนะครับรูปทรงเนี่ยจะค่อนข้างโค้งมนเยอะนะแอบจะดูน่ารักไปนิดนึงคือไฟจะค่อนข้างโตนะ Daytime Running Light สองส่วนตัว L แล้วก็ตัวขีดมีไฟมุมมาให้สามขีดเอกลักษณ์ของ Maserati ต้องเป็นสามช่องแบบนี้นะแล้วก็ไฟหน้า Matrix แอล อี ดี ต่างๆ ไฟหน้านะครับมีระบบหลบหลีกคันข้างหน้าให้เช่นเดิมนะครับเป็นออปชันที่สามารถใส่เข้าไปได้ก็เป็นเทคโนโลยีที่จัดเต็มเลยนะครับในไฟหน้าตัวนี้ส่วนเส้นสายภายนอกเนี่ยเราจะเห็นว่ามีความแบบเรียบนะครับเราจะไม่เห็นเส้นสายคมๆอีกแล้วนะอันนี้คือความเนียนทั้งหมดเลย แล้วก็ดูมีความโปร่งมากขึ้นนะครับ ซึ่งตัวนี้ค่อนข้างแตกต่างกับรุ่นก่อนๆ รวมถึงบรรดาช่องดักลมต่างๆ ซึ่งเป็นช่องจริงทั้งหมดแล้วก็เล่นสีดำ ซึ่งชุดแต่งกันชนเนี้ยจะเป็นตัว Trofeo ที่จะแตกต่างกับรุ่น จี ที เน้นความดุดันและก็ช่องระบายอากาศที่เน้นจริงๆ ไประบายเครื่องยนต์ตัวแรงของเขานั่นเอง และนะครับคันนี้ให้ล้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้วคือจัดเต็มมากนะ แล้วก็ซึ่งตัวนี้ครับเป็นชุดแต่งที่เป็นตัวเทพสุดของเขาและทำให้ล้อมันใหญ่มากนะครับ รวมถึงเบรกขนาดใหญ่สีแดงเขียนว่า Maserati จานเบรกใหญ่ที่มีรูระบายอากาศ รวมถึงล้อเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์ติ่งของเขาอย่างที่บอกไปนะครับ เป็นจงอยตรงนี้ทุกๆส่วนของตัวล้อ ซึ่งจะเห็นทั้งด้านหน้าด้านท้าย แล้วก็ตัวล้อนี่ใส่เข้ามาครบเลยโลโก้ Maserati สีดำนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าเนี่ยจะมีเอกลักษณ์ของ Maserati ทุกที่เลยนะ ทั้งตัวดุมล้อตัวล้อแม็กต่างๆ ล้อแม็ก two-tone ถือว่าดูดีมาก รวมถึงคันนี้ช่วงล่างถุงลมนะครับ ปรับระดับได้ตัวเทพสุดเลย ซึ่งตัวนี้อันนี้เป็นแบบ entry นะครับ คือต่ำที่สุดเพื่อให้ขึ้นลงรถง่าย ตัวนี้คือต่ำที่สุดแล้วเท่าที่เขาจะทำได้ บอกเลยว่าระยะเนี่ยคือแบบชิดมากอะฮะ คือบอกเลยว่า มันดูสปอร์ตมากเลยนะ แต่พอขับจริงๆอ่ะเขาก็จะยกสูงขึ้นมาให้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ครับโป่งล้อของเขาเอกลักษณ์ Trofeo เขียนมาให้นี่ฟอนต์แบบเท่ๆครับตามสไตล์ของ Maserati รวมถึงช่องตรงนี้นะครับสามช่องซึ่งเป็นช่องเอกลักษณ์ทุกคัน Maserati ต้องมีนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้แหละทำให้รถมันดูโดดเด่นแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมาก แล้วก็สีนะครับสีเหลืองคันนี้ไม่ใช่เหลืองธรรมดานะ ถ้าเรามองดูใกล้ๆมันจะมีเม็ดสีฟ้าแทรกเข้ามาให้นะครับ เวลาเจอแสงมันจะสะท้อนเหลือบสีฟ้าหรือว่าน้ำเงินเนี่ย ซึ่งต้องบอกเลยว่าสีนี้เป็นเอกลักษณ์ที่เขาตั้งใจทำมากๆ เพราะว่าเป็นพิธีที่ยากมากนะ ในการใช้สีคู่ตรงข้ามคือเหลืองกับน้ำเงิน ให้มาอยู่ด้วยกัน แล้วก็สะท้อนออกมาแบบนี้บอกเลยว่า detail โคตรดีนะครับ แล้วก็กระจกหูช้างคันนี้ถือว่ามีขนาดใหญ่นะครับ ไฟเลี้ยวในตัว แล้วก็มีออปชั่น blind spot มาให้ด้วย ก็แน่นอนว่า Maserati เองเป็นค่ายหนึ่งที่สามารถ config รถได้ตามใจตัวเองเลย ก็เลือกออปชั่นเพิ่มราคาต่างๆ ได้ทั้งหมดเลย รวมถึงเส้นสายตรงนี้นะครับเป็นสีดำทั้งหมดนะ นี่ตัว Trofeo บอกเลยว่าเน้นความดุดันมาก แล้วก็หลังคากระจกที่ใหญ่มากนะครับผมยาวไปถึงด้านหลังเลย ซึ่งจุดนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาและยังสามารถเปิดออกมาได้นะ ไม่ใช่กระจก fix แบบที่สมัยนี้เราเห็นกัน อันนี้คือยังสามารถเปิดได้ รวมถึงมือจับต่างๆนะครับก็เป็นแบบไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะครับ ซ่อนเนียนมาก เป็นยุคใหม่ของทาง Maserati แล้วเป็นสวิตช์ไฟฟ้า ซึ่งเราสามารถกดตรงนี้นะครับ เนี่ยมันอยู่ตรงแถวๆนี้ เราสามารถกดเข้าไปแล้วมันก็จะเปิดออกมาได้ นี่เป็นสวิตช์ไฟฟ้าทั้งหมดรวมถึงในด้านในด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันอีกทีหนึ่ง แต่คันนี้ยังไม่ได้กระจกแบบ frameless นะ ยังเป็นกระจกแบบกรอบปกติ แต่ต้องบอกเลยว่าจุดเด่นของตัว Grecale เองคือเป็นรถที่มีพื้นที่ภายในใหญ่ที่สุดเมื่อเทียบกับคู่แข่งด้วยกัน หรือว่าพูดตรงๆก็คือเจ้า Porsche Macan นั่นเอง ซึ่งคันนี้มี long wheelbase อยู่ที่ สองจุดเก้า เมตรนะครับผม เป็นรถที่ฐานล้อยาวมากนะ และพื้นที่ภายในคือกว้างมากจริงๆ เดี๋ยวเราดูกันว่าข้างในเนี่ยถ้าผมนั่งหน้าหลังจะเป็นยังไงกัน ส่วนที่ผมชอบมากหรือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Maserati คือเขาพยายามทำให้รถมีมัดกล้ามแบบ shoulder line ที่มันโค้งอย่างเงี้ย แล้วรถมันดูแบบมีความมัดมี muscle มากขึ้นด้วยนะเนี่ย ดูเส้นสายตรงนี้นะ บอกเลยว่าโคตรดีเลยครับผมแล้วมันเนียนไปหมดเลยซึ่งซึ่งผมมาชอบมากเลยนะ Maserati รวมถึงสัญลักษณ์ตีศูนย์ที่เป็น Trofeo จะเป็นสีแดงตรงนี้เข้ามาให้ ซึ่งจุดนี้เป็นเอกลักษณ์ของ Maserati เขาทุกคันต้องมี รวมถึงบรรดาเส้นสายเสา C ตรงนี้นะครับไม่มีกระจกตรงนี้นะเป็นเสา C ที่เป็นประตูตรงนี้ซึ่งก็เราจะเห็นในทุกๆรุ่นของ Maserati ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งเขาเอาดีไซน์ ดี เอ็น เอ มาให้เยอะมากๆ แล้วก็หลังคาที่มีความลาดคล้ายๆกับทรงคูเป้นิดๆบอกเลยว่าคันจริงดูสวยกว่าในรูปเยอะมาก และแน่นอนนะครับว่าสปอยเลอร์มีการเล่นสีดำเป็นแถบมาให้ด้วยนะ เฮ้ยผมว่าดูดีดูตัดกับสีเหลืองได้ดีมาก แม้จะไม่ได้ต่อเนื่องกับหลังคาเท่าไหร่นะ มีการตัดเหลืองมานิดนึงไม่ให้แบบเรียบเกินไป ส่วนความลาดถือว่าดูดีแล้วก็แน่นอนว่าไฟท้ายคันนี้นะครับนี่ไฟท้ายยุคใหม่ของ Maserati จะเป็นเส้นคว่ำแบบนี้นะ เราเห็นในหลายรุ่นเลย แล้วก็เป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งหมด รวมถึงความต่อเนื่องของเส้นสายโครเมียมตรงนี้ยิงมาถึงไฟท้ายยาวมาจนถึงตัวโลโก้ตรงกลาง Maserati ซึ่งเป็นฟอนต์เอกลักษณ์ของเขาเลย และก็นี่ติ่งที่ผมบอกนะครับ ตัวนี้มีมาให้เป็นเอกลักษณ์ของ Maserati ทุกคันเลยเนี่ยบอกให้เลยว่าเราจะเห็นได้แค่ยี่ห้อนี้เท่านั้นที่ออกแบบใส่เข้ามา รวมถึงเส้นสายอย่างที่บอกไปว่าในรุ่นนี้เขาพยายามทำให้มันมีความโค้งมนมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นความดูแบบดูเนียนไปหมดเลยอ่ะมันจะไม่ค่อยเห็นเส้นแบบคมตัดเท่าไหร่แต่เขายังคงมีใส่เข้ามาให้คือตรงนี้ตัดแนวยาวไปจนถึงด้านหลัง อันนี้ถือทำให้ตัวรถอาจจะดูบางมากขึ้น แล้วก็ตัดร่วมกับตัวกันชนล่างซึ่งเป็นตัว Trofeo ซึ่งตัวเนี้ยเป็นความเท่นะครับเป็นคาร์บอนทั้งชิ้น นี่แม้ช่องตัดลมนี้อาจจะเป็นการตกแต่งนะครับผมแต่ชิ้นส่วนพวกนี้ผมว่ามันดูดีนะแล้วก็ท่อเนี่ยคือท่อจริงๆนะครับผมขนาดใหญ่มากนะเนี่ยเป็นท่อจริงแล้วก็สามารถมีเสียง Maserati ที่เขาเป็นบอกว่าเป็นเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของ Maserati ในเวลาสตาร์ทเนี่ยบอกเลยว่าโคตรดีนะครับผมแต่คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถ demo ก่อนนะคืออาจจะยังไม่ได้ option full ที่สามารถสตาร์ทได้เลยไม่ได้ยินเสียงกันตอนนี้แต่ถ้ามีโอกาสได้ทดสอบยังไงเดี๋ยวเอาเสียงมาให้ฟังกันอีกทีนึงเมื่อเข้ามานั่งข้างในแล้วต้องบอกเลยว่ามันคือความรู้สึกของ Maserati ที่ผมรู้สึกประทับใจที่สุดเท่าที่เคยลองมาแน่นอนว่ามันเป็นการออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับคือเราไม่เคยเห็น Maserati กล้าออกแบบขนาดนี้ทุกอย่างเป็นจอทั้งหมดเลยนะครับจอล้วนๆเป็นจอขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่ Maserati เคยทำมา ส่วนพื้นที่ข้างในนะครับอย่างที่เขาบอกไปว่ามันกว้างที่สุดในบรรดาคู่แข่งแล้วก็จริงคือ headroom เหลือเฟือมากๆนะเนี่ย headroom ผมปาประมาณนี้ก็เหลือเฟือเข่าไม่มีการติดอะไรเลยนะครับผมนั่งสบายมากรวมถึงบรรดาวัสดุมันคือความพรีเมียมที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนใน Maserati เลย ทำได้ดีจริงๆนะครับมี Head Up Display ต่างๆจอคนขับจอข้างๆจอปรับแอร์ทุกอย่างเป็นจอหมดรวมถึงตัวนาฬิกาเข็มซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขาได้เปลี่ยนมาเป็นหน้าจอดิจิตอลแล้วซึ่งตัวหน้าจอเองเนี่ยรองรับการปรับเปลี่ยนทั้งแรง G ดูสถานะตัวรถต่างๆได้ทั้งหมดเลยผ่านจอตรงกลางจิ๋วๆตรงนี้ช่องแอร์ต่างๆออกแบบได้ดีมีไฟ ambient light ด้านหลังนะครับตามขอบตรงนี้หรือว่าตามประตูก็ตามบอกเลยว่าผมรู้สึกว่าโอเคมากขึ้นเยอะกับราคาแค่ หกจุดสี่เก้า ล้านที่เป็นเริ่มต้นนะงานออกแบบคือดูดีมากปุ่มสตาร์ทตรงพวงมาลัย paddle shift ต่างๆเนี่ย ทุกอย่างคือดูดีจริงๆ รวมถึงตัวเบาะเองนะครับ นี่คือ Trofeo ได้เบาะเทพสุด มีเขียนโลโก้สลักมานะครับ ผมเป็น Maserati สีเหลืองนะฮะ เดินตะเข็บต่างๆ วัสดุหนังนี่คือพรีเมียมมากนะครับ เบาะคล้ายๆกับทรงสปอร์ตนิดนึง ปรับไฟฟ้าแล้วก็มีดันไฟฟ้านะครับ นี่อันนี้ก็สามารถยื่นออกมาได้ด้วย แน่นอนครับว่าพวงมาลัยเนี่ยคือออกแบบใหม่ทั้งหมดเลย มีปุ่มหลังพวงมาลัยเช่นเดิมนะ มี paddle shift ขนาดใหญ่ เอกลักษณ์ของเขาที่ไม่ได้หมุนตามพวงมาลัย จุดนี้ยังคงทำได้ดี แต่ปุ่มสวิตช์ไฟไฟเลี้ยวเนี่ยคือออกแบบใหม่หมดเลย ปุ่มสตาร์ทบนพวงมาลัย ปุ่มปรับโหมดการขับขี่ช่วงล่าง พวงมาลัยหมด Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist ทุกอย่างครบจัดเต็ม เพราะว่าคันนี้เป็น Full Option หมดแล้ว โลโก้สีดำแล้วก็จะงอยติ่งเช่นเดิมนะครับ นี่เอกลักษณ์ของ Maserati เขาเลยแหละ พวงมาลัยถือว่าดูดีมาก แล้วก็แน่นอนนะครับว่าจอเรือนไมล์ก็เป็นดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ มีการออกแบบที่ดูดี มีระบบจอที่ไปโชว์แบบ Lane Keep Assist ที่ดูล้ำๆเลย แล้วก็มี Head Up Display ด้วย ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้จะเป็นแบบเข็มแล้วผมชอบบ่นเลยว่าดูย้อนยุคไปนะครับ อันนี้คือเปลี่ยนใหม่หมดแล้ว ถือว่าขอชื่นชมแล้วกันในความตั้งใจที่จะพัฒนาหลายๆส่วนให้เป็นจอดิจิตอลหมดเลย และแน่นอนนะครับว่าจอกลางอันนี้ต้องบอกก่อนว่าคันนี้คือไฟมันหมดนะครับผมทำให้อาจจะใช้งานจอเนี่ยไม่ได้นะ ก็ดูคร่าวๆไปก่อน ซึ่งอันนี้เป็นจอ สิบสองจุดสาม นิ้วด้านบน แล้วก็จอล่าง แปด นิ้ว ในการควบคุมทุกส่วนของตัวรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับแสงสีโหมดของตัวจอในการข้างบนนะครับ หรือแม้จะเป็นการปรับเบาะ Memory Seat คือปรับจอตรงนี้ทั้งหมดเลย อุณหภูมิแอร์ต่างๆ คือสามารถกดได้จากตรงหน้าจอนี้ ซึ่งเป็นครั้งแรกของ Maserati ที่ใส่หน้าจอใหญ่ขนาดนี้เข้ามาด้วย เครื่องเสียงอยู่ในด้านนี้นะครับ เป็นสัมผัสล้วนเลยนะ แม้กระทั่งไฟฉุกเฉิน ส่วนเกียร์เนี่ยไม่มีแล้วนะครับ เป็นเกียร์ปุ่มกดตรงนี้หมดเลย P R N D M นี่เป็นครั้งแรกด้วยนะครับในตัว เอส ยู วี ของ Maserati ที่ใส่เกียร์แบบนี้เข้ามาด้วยเฮ้ยผมว่าดีไซน์เจ๋งนะ ใช้งานง่ายด้วยแต่อาจจะต้องปรับตัวกันพอสมควร แล้วก็จอนี้เป็นแบบจอลอยนะครับ มีไฟ Ambient Light ข้างหลัง แล้วก็ที่ชาร์จไร้สายอยู่ตรงนี้ รวมถึงที่วางของต่างๆ ก็ถือว่าออกแบบได้ดีครับ ดูดีกว่าเดิมเยอะมากที่วางแก้วต่างๆ ผมว่าเป็น Maserati ที่ภายในสวยที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาในรถยนต์พวก เอส ยู วี หรือแม้แต่ซีดานด้วย แล้วก็ตรงนี้เป็นลวดลายคาร์บอน ซึ่งเป็นพื้นผิวสัมผัสที่ดูดีมากนะครับ เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นคาร์บอนแบบเงาๆนะ อันนี้เป็นคาร์บอนที่เป็นแบบมิติอ่ะ เป็น texture ที่ค่อนข้างดูดี ผมว่าจุดเนี้ยดูเคยรู้สึกเลยว่าเขาพยายามตั้งใจออกแบบภายในให้มันดูล้ำสมัย แล้วก็ดูแบบว่าพรีเมียมขึ้นเยอะมาก แล้วก็การออกจากรถนะครับ คันนี้เป็นสวิตช์ไฟฟ้าแล้วนะ แค่เรากดปั๊บประตูก็จะเปิดให้เลยนะครับ คือจะเด้งออกไปนิดนึง ซึ่งเป็นสวิตช์ไฟฟ้า แต่ถ้ากลัวระบบไฟฟ้ามันไม่ทำงาน เขายังมีสวิตช์ที่เป็นแบบปกติ เราสามารถดึงตรงนี้ได้นะครับ นี่แต่ผมชอบอ่ะ คือการเก็บงานนะครับ วัสดุความนุ่ม การออกแบบมันดูดีกว่ายุคก่อน คือแบบเยอะมากอ่ะ ผมค่อนข้างประทับใจจริงๆ แล้วก็ลำโพงคันนี้คือออปชันแบบ full จัดเต็มนะครับ Sonus Faber นะครับ ซึ่งเป็นลำโพงที่ดีมากนะ คุณภาพเสียงแล้วก็มิติเนี่ย ทั้งบนล่างมี tweeter ข้างบนอีกนะครับ แล้วก็มีซับวูเฟอร์ในตัว สามารถเป็นออปชันเลือกเสริมกันได้ด้วย แล้วก็ผมอยากให้ดูจริงๆ คือเนี่ยคาร์บอนไฟเบอร์นะ มันมิติมันดีมากครับ ผิวสัมผัสคือแบบ หืม เนียนฟินเลยอ่ะ คือแบบมันมีมิติจริงๆ เราจะเห็นเป็นคาร์บอนที่เป็นแบบเรียบๆนะ แต่ครั้นี้เวลาเราจับมันจะมีมิติของมันแบบขรุขระนิดนึง รวมถึงการเก็บงานตะเข็บหนังแท้ต่างๆนะครับ คือสุดยอดอ่ะ ผมไม่ค่อยเห็นแนวนี้เท่าไหร่นะในตัวค่ายนี้ ครั้งนี้คือการเปลี่ยนแปลงยุคใหม่จริงๆ อย่างที่บอกไป เสียงปิดประตูนี่พรีเมียมตามสไตล์อิตาลีจริงๆนะฮะ ข้างหลังต้องบอกเลยว่า long wheelbase ที่มัน สองจุดเก้า เมตรเนี่ยทำให้คนนั่งข้างหลังคือสบายมากนะครับผม กว้างกว่าคู่แข่งทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็น legroom headroom หรือว่าความกว้างของตัวรถ อันนี้คือเบาะที่ปรับมาสูงแล้วก็ถอยหลังมาเยอะมากนะ แต่ legroom เนี่ยผมสามารถเอาขาสอดเข้าไปแล้วก็ยังมีเหลืออยู่หลายกำปั้นเลย รวมถึง headroom เองนะครับ อันนี้คือนั่งหลังชนแล้วนะ แล้วก็สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เหลือประมาณ สองฝ่ามือแบนๆ แล้วก็มีกระจกใหญ่มากนะครับผม แม้ตรงนี้อาจจะมีเสาขึ้นมานิดนึง แต่ก็เพราะว่าคันนี้สามารถเปิดได้ทำให้อาจจะไม่ได้เต็มบานใหญ่สะใจเท่าไหร่นักนะครับ แต่ก็ดีดีกว่าเปิดไม่ได้นะ แต่วัสดุงานเก็บนั่นนี่โอเค เนี่ยถือว่าข้างหลังผมว่ากว้างนะ แล้วก็มีแอร์หลังมาให้ด้วยครับ เป็นจอดิจิตอลตรงนี้สามารถควบคุมแบบสัมผัสได้ ที่ชาร์จมือถือต่างๆ มีมาให้ครบเลย แล้วก็แน่นอนว่าที่วางแขนต่างๆนะครับ นี่อ่าที่วางแขนแน่นอนก็ต้องมีอยู่แล้วแหละ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำแล้วก็ช่องวางมือถือเสียบตรงกลางได้ จุดนี้ออกแบบได้ดีนะ เฮ้ยไม่อิตาลีอ่ะ จริงๆ พวกช่องเก็บของอาจจะไม่ได้แบบเทพเท่ากับรถญี่ปุ่นนะ แต่คันนี้พัฒนามาดี จุดนี้ผมชอบนะ วางมือถือแนวตั้งได้สบายเลย และแน่นอนนะครับว่าการพับเบาะคันนี้รองรับ สาม ตอน แต่ถ้าไม่ได้พับความจุสัมภาระท้ายจะอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ลิตร ในตัว Trofeo แต่ถ้าเป็นตัว จี ที มันจะมีแบตเตอรี่ Mild Hybrid ซึ่งเป็น สี่สิบแปด โวลต์เสริมเข้ามาทำให้ความจุเหลือประมาณ ห้าร้อยสามสิบห้า ลิตร ก็ถือว่าแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ แต่การขนของการพับเบาะเนี่ยยังคงเรียบเช่นเดิมแล้วก็ขนของได้เยอะนะ ถือว่าความจุ ห้าร้อย กว่า ถือว่าใส่ของได้สบายลึก แล้วก็มีความสูงระดับหนึ่ง คือหลังคามันไม่ได้ลาดเยอะนะครับทำให้การขนของสูงๆเนี่ยยังพอใช้งานได้ ถือว่าโอเค มีสลักนะครับ การพับเบาะอยู่ซ้ายแล้วก็ขวา สามารถดึงปั๊บมันก็จะพับให้เลยนะครับ ไม่ใช่ไฟฟ้านะ แต่เป็นระบบมือ ก็สามารถดึงได้ หรือว่าจะพับเบาะจากตัวคนนั่งก็สามารถดึงด้านข้างตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ตรงข้างๆเบาะก็จะมีสัญลักษณ์เหมือนกันนะครับ นี่เป็นสามส่วนด้วย ถือว่าโอเคนะ เนี่ยปรับได้หมดเลยนะครับ อิสระมาก แน่นอนนะครับว่าพระเอกของคันนี้ก็คือ Trofeo จะได้เครื่องยนต์ วี หก สามพัน เทคโนโลยีเดียวกับตัว เอ็ม ซี ทเวนตี้ นะครับ เครื่อง Nettuno นั่นเอง ซึ่งตัวนี้เป็น วี หก ที่ทำมุม เก้าสิบ องศา มีการเขียนไว้ด้วย พละกำลังสูงถึง ห้าร้อยสามสิบ นะครับผมแรงม้า ห้าร้อยสามสิบ เลย แล้วก็แรงบิด หกร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร เป็นเครื่องนะครับ ไม่มีแบตเตอรี่อะไรมาช่วย ทำให้ศูนย์ถึงร้อย สามจุดแปด วิ top speed สูงถึง สองร้อยห้าสิบ บอกเลยว่าเห็น body น่ารักน่ารักเล็กๆนะ แต่เครื่องนี่คือโหดมากนะครับผม แล้วก็ยังคงมีเสียงเครื่องที่เป็น Maserati Signature Sound เช่นเดิม เสียงท่อเสียงอะไรเร้าใจแน่นอนนะครับ ถือว่าเป็นเครื่องที่โหดมากในราคา เก้าจุดสี่เก้า ล้านบาท แต่ถ้าตัว จี ที เราจะได้เครื่องยนต์ที่เป็นไฮบริดเข้ามาช่วยละ เป็น Mild Hybrid สี่สิบแปด โวลต์ เป็น สี่ สูบเช่นเดิมนะครับ ก็เป็นเครื่องที่เราคุ้นเคยกันดีแหละ ก็จะมีตัวเลือกที่แตกต่างกัน อันนั้นก็จะเน้นใช้งานทั่วไป ราคาก็ต่างกันประมาณ สาม ล้านนะครับ แต่ถ้าเน้นความแรง เน้นความเร้าใจ ตัวนี้บอกเลยว่าโหดมาก ก็ถือว่าภาพรวมนะครับ มันเป็นรถที่กล้าออกแบบ คือ เจาะตลาดกลุ่มใหม่จริงๆของ Maserati นะ แน่นอนว่าเรื่องของราคาก็จับต้องได้ง่าย แล้วก็ไม่ได้มีโควต้าอะไรจำกัด แต่ต้องบอกก่อนว่าคันนี้ภาพรวมอาจจะเป็นรถที่ยังไม่ใช่ final นะครับผม พวงมาลัยซ้ายต่างๆ ออปชันการเปิดปิดต่างๆ อาจจะโชว์ได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ก็รอ production ซึ่งจะในไทยเนี่ยรุ่นนี้สามารถส่งมอบได้ภายในปีนี้ด้วยนะ ถือว่าน่าสนใจเลย รวมถึงมีราคาเริ่มต้นแค่ หกจุดสี่เก้า ล้านบาท แล้วก็ตัวนี้ เก้าจุดสี่เก้า ทำราคาได้ดีกับความแรงที่ได้มาบอกเลยว่าน่าสนใจจริงๆ รวมถึงพื้นที่ข้างในที่กว้างมากนะครับ ต้องขอบคุณทาง Maserati ประเทศไทยด้วยครับที่ให้เรามาพรีวิวคันจริงก่อนใครเลยและรถคันนี้ก็มาอยู่แค่ไม่กี่วันเท่านั้น บอกเลยว่าคันจริงผมว่ามันดูดีดูสวยแล้วก็ดูแพงกว่าในรูปเยอะมากจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ผมนายขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ